ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาต่อกันเป็นคลิปที่ 2 ของ แนวข้อสอบยุทธศาสตร์ชาติชุดที่ 1 นะครับ คลิปที่แล้วเราก็จบกันไว้ที่ข้อที่ 20 นะครับทีนี้คลิปนี้ก็มาดูกันที่ข้อที่ 21 กันต่อนะครับแผนใดต่อไปนี้เป็นแผนที่อยู่ใน ระดับที่ 2กอไก่นะครับแผนการ ปฏิรูปแผนปฏิรูปประเทศด้านนะครับ2แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ขอไก่แผนปฏิรูปประเทศด้านขอไข่แผนแม่บทภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาติขอควายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ งองูก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอคำตอบก็คือข้อจอจานนะครับถูกทั้งข้อกอขอและคอ ก็ต่อไปข้อที่ 22 ในช่วงปีพ.ศ. 2560 ก่อนที่จะมีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติประเทศไทยมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราตามข้อใด ขอไก่ร้อยละ2ขอไข่ร้อยละ 2.5 ขอควายร้อยละ3งองูร้อยละ 3.9 แล้วก็ จอจานนะครับร้อยละ4คำตอบก็จะเป็นข้ององูนะครับร้อยละ 3.9 ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับในขณะเดียวกันที่ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคู่แข่งในอาเซียนอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็ไป 6-7 นะครับ ต่อไปข้อที่ 23 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงสภาพปัญหาก่อนที่จะมีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติ 2561 ถึง 2580 ได้ถูกต้อง กอไก่นะครับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างทางประชากรก็คือการก้าวเข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุนะครับจนกระทั่งมาเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ณปัจจุบันนะครับ ขอไข่นะครับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยนะครับ ในส่วนของ ปัญหาความเหลื่อมล้ำตรงนี้นะครับ ระหว่างกลุ่มคน แล้วก็ ระหว่างพื้นที่ นะครับนอกจากในมิติของกลุ่มคนแล้วนะครับกลุ่มคน เจ้าสัวอะไรต่างๆนะครับกับประชาชนธรรมดาทั่วไป รายได้ก็ต่างกันเยอะนะครับในระดับพื้นที่ก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ที่เป็นเขตเมืองหรือว่าจังหวัดที่เป็นจังหวัดทางเศรษฐกิจนะครับกับจังหวัด อย่างที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยนะครับจังหวัดพัทลุงเนี่ย เอาไปแข่งกับจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดระยองกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ มันต่างกันลิบลับเลยอันนี้ก็คือเป็นความเหลื่อมล้ำ ในแง่ของพื้นที่ ต่อไปก็คอควายนะครับปัญหาคุณภาพการให้บริการภาครัฐที่มีมาตรฐานที่ แตกต่างกันนะครับ งองูก็กอและขอถูกจอจานนะครับ ถูกทั้งกกขอและคอ ไอตัวกอและขอเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับโครงสร้างประชากรเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาแน่นอนปัญหาคุณภาพการให้บริการภาครัฐที่มีมาตรฐานแตกต่างกัน มันมีอยู่ไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่มีอยู่จริงด้วยนะครับคุณภาพการให้บริการภาครัฐนะครับให้กับกลุ่มหนึ่งนะครับก็ กับคนกลุ่มหนึ่งก็แตกต่างกัน ภาครัฐแต่ละ หน่วยนะครับก็ยังมีคุณภาพในการให้บริการที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น 23 คำตอบก็ตอบข้อจอจานนะครับ ถูกทั้งข้อกขอและคอ ต่อไปข้อที่ 24 การพัฒนาที่สามารถสร้างความ เจริญนะครับสร้างรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคือความหมายในบทนิยามใดของ วิสัยทัศน์ประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ 2561 ถึง 2580 การพัฒนาที่สามารถสร้างความเจริญสร้างรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชน นะครับ สร้างความเจริญ สร้างรายได้ นะครับ ถ้าเรามองว่าความเจริญกับรายได้เนี่ย มันดูที่ไปที่ความ มั่งคั่งใช่ไหมครับมันดูไปที่เรื่องของความมั่งคั่ง แต่ มันมีคำว่าให้เพิ่มขึ้นก็ยังมั่งคั่งอยู่ มันมีคำว่าต่อเนื่อง พอคำว่าต่อเนื่องนะครับ มันจะเป็นคำตอบข้อไหน กอไก่ความมั่นคง ขอไข่ความมั่งคั่ง ขอควายความยั่งยืนงองูการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจอจานถูกทุกข้อนะครับ การพัฒนาที่สามารถสร้างความเจริญ สร้างรายได้นะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะไอ การพัฒนาทางด้าน เศรษฐกิจนะครับที่ ในขณะเดียวกันก็ควบคู่ไปกับการ รักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะครับในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ การสร้างความเจริญสร้างรายได้ที่ไม่ไปทำลาย สิ่งแวดล้อมนะครับ จนเกินสมควรรักษาไว้ซึ่ง ระบบนิเวศนะครับ มันจึงเป็นเรื่องของ ความยั่งยืนตอบข้อขอควาย ต่อไปข้อที่ 25 ประชากรนะครับมีความอยู่ดีมีสุขได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาอย่างทั่วถึงทุกภาคส่วน ประชากรมีความอยู่ดีมีสุขได้รับประโยชน์จากการพัฒนาอย่างเท่าเทียม มีการพัฒนาอย่างทั่วถึงทุกภาค อันนี้ดูไปแล้วมันเป็น เรื่องของความเท่าเทียมนะครับเรื่องของความ ลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆส่วนนะครับทุกภาคส่วนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามมาตรฐาน ขององค์การสหประชาชาติ ไม่มีประชาชนในภาวะความยากจน คือความหมายในบทนิยามใดของวิสัยทัศน์ตามยุทธศาสตร์ชาติ 2561 ถึง 2580 ถ้าเราแกะเอานะครับประชาชนมีความอยู่ดีมีสุข เอาอยู่ดีมีสุข มันต้องเรื่องของมั่งคั่ง นะครับมันต้องเรื่องของมั่งคั่ง อยู่ดีมีสุขนะครับมีเงินจ่ายมีของกินเพียงพอได้รับประโยชน์จากการพัฒนาอย่างเท่าเทียม อันนี้ต้องมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มันยังไม่ไปสอดคล้องกับข้อไหนเท่าไหร่นะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับอยู่ดีมีสุขเนี่ยที่สอดคล้องก็คือ มั่งคั่ง และมีการพัฒนาอย่างทั่วทุกภาคอันนี้ก็ ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ นะครับมีคุณภาพชีวิตตามมาตรฐานขององค์การสหประชาชาติก็คือเรื่องของการอยู่ดีมีสุขนะครับตามมาตรฐานขององค์การสหประชาชาติ ไม่มีประชาชนที่อยู่ในภาวะความยากจน นะครับไม่จน ข้อ ที่จะเข้าได้ก็คือ เข้าได้กับคำว่ามั่งคั่ง เพราะฉะนั้น2จุดนะครับที่มันสามารถไปเข้าได้กับคำว่ามั่งคั่ง คำตอบที่ถูกต้องจริงๆก็คือมั่งคั่งนะครับข้อคอไก่ ความมั่งคั่งนะครับก็คือการที่ประเทศมีการขยายตัวนะครับทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนจนเข้าสู่ความเป็นกลุ่มประเทศรายได้สูงนะครับความเหลื่อมล้ำของการพัฒนาลดลงประชากรนะครับ มีความอยู่ดีมีสุขได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาอย่างเท่าเทียมอันนี้ก็คือความเฮ้ยแล้วผมไปกล่าวมั่งคั่งอันนี้อันมั่งคงอันนี้คือความมั่งคั่งนะครับตอบข้อของไข่ ต่อไปข้อที่26 การมีความมั่นคง ปลอดภัยจากภัย และการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศในทุกระดับ ทั้งระดับประเทศสังคมชุมชนครัวเรือนปัจเจกบุคคล และมีความมั่นคง ในทุกมิติคือความหมายในบทนิยามใด ของวิสัยทัศน์ประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ 2561 ถึง 2580 มันก็พูดถึงแต่เรื่องของความมั่นคงเพราะฉะนั้น นะครับมันคือนิยามของคำว่า ความ มั่นคงนะครับตอบข้อกอไก่ ความมั่นคงนะครับก็คือ การมีความมั่นคงปลอดภัยจากภัย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทั้งภายในประเทศนะครับแล้วก็ภายนอกประเทศในทุกระดับ นะครับก็ตามนี้เลย ต่อไปข้อที่27ข้อใดกล่าวถึงองค์ประกอบของการประเมินผลการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติได้ถูกต้อง องค์ประกอบในการประเมินผลการพัฒนานะครับกอไก่ประเมินความอยู่ดีมีสุขของคนไทยแล้วก็สังคมไทย ขอไข่ ขีดความสามารถ ในการแข่งขันการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็การกระจายรายได้ ขอควายการมีส่วนร่วมทางการเมืองตามวิถีทางประชาธิปไตย งองูก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอ การประเมินผลนะครับตัวแรกเลยก็คือความอยู่ดีมีสุขของคนในสังคมไทยถูกต้อง ขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับก็ถูกต้องการประเมินผลเนี่ยนะครับเราก็เอาไปเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติในแต่ละด้านนะครับ นะครับมีความอยู่ดีมีสุข มีขีดความสามารถในการแข่งขัน มีเรื่องของ การ พัฒนาทรัพยากร มนุษย์ นะครับ 4 เรื่องของ ความเท่าเทียม เสมอภาค 5 นะครับในประเด็นเรื่องของ ความหลากหลาย ทางชีวภาพ ความยั่งยืน ของทรัพยากร แล้วก็ องค์ประกอบในการประเมินผลการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติตัวสุดท้ายก็คือ เรื่องของ ประสิทธิภาพ การบริหารจัดการ แล้วก็ การเข้าถึง บริการ ภาครัฐ มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ เพราะฉะนั้นนะครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองตามวิถีทางประชาธิปไตยไม่ใช่องค์ประกอบของการประเมินผลการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติที่ถูกต้องมีเพียงแค่ข้อกและขอตอบข้ององูนะครับข้อกและขอถูก ต่อไปข้อที่ 28 การพัฒนาประเทศในช่วงระยะเวลา ของยุทธศาสตร์ชาติ จะมุ่งเน้นสร้างสมดุลระหว่างเรื่องใดต่อไปนี้นะครับการพัฒนาประเทศในช่วงระยะเวลาของยุทธศาสตร์ชาติจะมุ่งเน้นความ สมดุลระหว่าง การพัฒนาด้านความ มั่นคงนะครับด้านเศรษฐกิจด้านการเมือง งองูก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอ ความสมดุลนะครับ ในช่วงของการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติจะมองอยู่ใน 4 มิติ 1. ความมั่นคง 2. เศรษฐกิจนะครับ 3. สังคม แล้วก็ 4 มีมั่นคงเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ สิ่งแวดล้อมนะครับ คำตอบก็คือข้ององูข้อกอและขอถูก